โอ้ยเพราะงี้ไง โอ้ย ลาดอย่างงี้ไง โอ้ย ไทยนี่โอ้ คนละทีม จะเกิดอยู่แล้วโดนลาดงี้ก็ไม่ไหววะ กูไม่เพียงพอ ทำไมต้องลาดด้วยวะ
I broke out. Over here.
Slark นะเว้ย ไม่ใช่ของเล่น
All right.
เฮ้ย ไอตัวน้ำตาลน้ำตาล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Don't get caught.
ไทยไทยนี่โอ้ โห เพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วย ช่วยลาด
Come on.
แป๊บนึง เดี๋ยวมา เปิดแมปให้ นานไงล่ะ บูเป็นนักทำเลย
Right.
นี่เอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้
Anywhere but here.
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
Not yet.
double kill ว้ายจะลาดกูเหรอ ฝันไปเถอะ เฮ้ย
This way. Lend me a thing.
ผม จะอายโอ้โห
I see it.
ระเบิด ล้อแหลมมาก แล้วมันก็ตั้งป้ายด้วยนะ
More like it.
ผมตีมันเลยได้ไหมอะ อ้ว อ้ว แล้วไง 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 ดีได้ไวเว้ย แล้วใครโดนระเบิด
Go on.
ใครโดนระเบิดไปลูก <laughs> โอ้ย ควาย
<laughs> Okay.
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีแฮนด์ อืม มานี่
All part of the plan.
โชว์ตอนบวกเลย ไหน ไหน ไหนอย่ามีเรื่องใช่ป่ะมึงอะ
It's a beatdown.
ไปไหน ชมพูก็ได้มา ทิชชี่
Here, nabbed.
เปิดเราโดนระเบิด เราเปิดอันติไว้ก่อนดีกว่า
Escape.
ไป
<laughs>
เอ้า เฮ้ย
Come on, I won't hurt you.
โอ้ย แล้ว sniper ไปอยู่นู่น เย่ ขอบคุณมากที่เอา sniper ไปอยู่นู่นให้ ผมก็สบายจุ๊บแล้ว
Yeah.
ไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห ของแร ของแร ไม่เก็บคงไม่ได้
Regeneration.
ใครจะอยู่ให้มึงเล่า บ้า
More like it.
อ้าว
Don't get caught.
ของแรไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนี่หว่า เวน
Over here.
เดี๋ยวตามพอแล้วนี่ เดี๋ยวออกของแป๊บ เดี๋ยวดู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 
This way.
มันเห็นกูไหมเนี่ย เห็นนี่หว่า เอื้อ ตามกบตามตูดหนีกบ
Yeah.
อ่ะ อ่ะ หนีกบเหรอ
Not yet.
โดดไปโดนอีก
Dark me right, right. <laughs>
ผมนี่ขายแฮนเลยฮะ
Careful.
ซื้อไอ้นี่มาอย่างหนึ่ง เอานี่วาง ซื้อไอ้นี่มาอย่างหนึ่ง โอ้ย ขอใช้นกก่อน
It's
ดิ
all the venom.
นะนะตัวเธอ ให้เราซื้อนกก่อน เราจะเก็บชิวนี้ไว้ นะ เราจะเก็บอันนี้ไว้ แล้วใครมาในนี่วะ โอ้โห เอาคลิปใหญ่ โอ้ย แป๊บหนึ่งดิ
Right.
รอของอยู่นี่ไง โห เร็วๆ ออกอาย
Right.
เร็ว นกเอ้ย ไม่ใช่นก ม้า ไปแล้ว
I study.
กูเกิดแล้ว มา ไล่ตุ๋ย
You're mine now.
ไล่ตุ๋ยโว้ย ไล่ตุ๋ยโว้ย
Right.
มีระเบิด มีระเบิดจ้า จริงปะ มีระเบิดจริงปะ
After him!
<laughs>
You never
เอ้า
That's I'm under attack!
ลัด ลัดเราทำไม ทำไมพวกนายทำตัวเราอย่างเงี้ย ว่ามันเอาโรชานแน่เลย ต้องไปดูซะหน่อยละ
Now you're talking.
เอ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ เมื่อกี้มาเอาไร
Right.
เอ้า โดดผิดอีก เวน ไป ดูซิมันเอาโรชานหรือไม่นะฮะ เอาจริงด้วยว่ะ โอ้โห ไม่ใช่เอา มันมาวางระเบิด
I got this one.
มึงจะหนีมึงจะหนีไปไหนอะฮะ ฮะ อาจจะ โอ้โห
You sure?
ผมนี่เปิด Shadow Blade เลย มา อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
Come on.
ไม่ต้องดึงหรอก เราอยู่นี่แล้ว Unstoppable Unstoppable
You never felt more shift, did you? Oh, hello.
บัสซิก โอ้ย โอ้ย ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรเนี่ย เมื่อกี้เหมือนดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ออกไอ้นี่อีกได้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย ออกไอ้นี่อีกได้ไหมเนี่ย สองอัน ออกอะไรดีอ่ะ ท่านผู้ชม บัตเตอร์ไฟดีไหม มีตังค์
Right through here.
<laughs> กลับบ้านละ มีมานายรู้สึกว่าจะพอบวกอะ แต่ว่าไม่เอาอะ กลับบ้านดีกว่า
Good.
อัดมากี่นาทีแล้วนะ อืม ผมตายเยอะนะเว้ย ไม่ใช่น้อยๆ
The enemy's bottom tower has fallen.
เฮ้ย เอาจริงดิพวกเองอ่ะ โอ้พวกเองจะโหดเกินไป แล้ว
Now you're talking.
Your top tower is under attack.
เดี๋ยวตัดไปตอนบวกนะครับ ทำกับเพื่อนเราอย่างนี้ได้ไง นายทำได้ยังไงฮะ
I'm not ready.
นายทำกับเพื่อนเราอย่างนี้ได้ยังไงฮะ ทำได้ยังไง ทำ ทำ อาเวน
Oh, yeah.
เฮ้ย อย่าทำเรา อย่าทำเรา อย่าทำ อย่าทำ อย่าทำเราดิ
This way.
เฮ้ย รอดด้วยเถอะ รอดด้วยเถอะ บี อื
It's not time yet.
ม นั่น แหละ เสร็จโจร
All right, fish or water.
อุ้ย เอ้า
Really boring.
ไอ้ ผมนี่อัดไม่เลย
You sure?
เกิด เกิดใหม่เลยครับผม จุดนี้ <laughs> เมื่อกี้แม่ง
<laughs>
โคตรคุเลย
Okay.
ตืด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 ไหนว่าไปไหน
All part of the plan.
พวกเอ็มไปไหนกัน โรชานใช่ไหม เราจะได้ไปสเตลเก็บ ใช่เปล่า
Yeah.
ไม่ใช่เว้ย ใช่ปะอุ้ย โอ้โหยเสียวเว้ย
Yeah.
ไม่น่าเดินตรงนั้นเลยวะ บอกเลย อย่าเพิ่งฆ่ากันสิ เราจะลาด
Right.
นะ ให้เราลาดเถอะ ที่ ไหนอะ
Come on.
ปัก ปักเหรอ
Not yet. You're bound. Not yet. Good.
เวรละ กูว่ากูเวรละ เอ้ย ขอบคุณเพื่อน มันเป็นโล่ให้เราใช่เปล่า เราไปแล้ว
Don't.
ไปแล้ว โอ้โห อ่า
Right.
เสีย โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ฮะ
Over here.
หลบยังโหดนะผม สมก็เป็นสายเอจิที่เร็วจริงๆเลยนะครับ
Right.
สุดยอดไปเลยฮะ
I'm not ready.
ไม่นึกเลยนะว่าผมต้องมาเล่นอะไรแบบนี้
Right. I'll take that.
ฟาร์มอยู่ จะเล่นอะไรก็เล่นไป ฟาร์มอยู่
Right.
เฮ้ย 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 โอ้ย ตันให้โดนดิวะ
Over here.
ตันให้มันโดนดิวะ
Careful.
อาจจะ เอา ไม่ตามกันแล้วครับ เอา เอา รออะไร
It's a beat down.
นี่วินวอล์กเลย ต้องตัน ทำไมต้องตัน อ้าว
Good.
รู้สึกว่าหลังๆผมจะไม่ได้คิวเลยนะ แม่เมื่อกี้เก็บปลั๊กไปตัวหนึ่งอ่ะ ปลั๊กมันเดินเดินลงพื้นไปแล้วครับ ช่วยไม่ได้
Wriggle, wriggle, little fish.
บ้าเอ้ย
More like it.
โอ้ยเอ็นเอ็นแล้วเอ็นแล้วอู้เอ็นแล้ว
Future plans.
อะ เอา อีกแล้ว
เออเก็บตัวอื่นไม่ใช่ตัวนี้
นึกเลยนะว่าผมต้องมาเล่นอะไรแบบนี้
เอออ่า
รู้สึกว่าเมื่อกี้จะมีการเช็คคลิปนะฮะโอ้โห แคนเซิลทิ้งไปแล้วกัน สเตล สเตล
I see up.
รอเป้า อ้วโดนโยนอีกแล้วโอ้
On.
ไม่ได้เลยอะ เอาโลชานก็ได้วะอืมเอาโลชานคนเดียวเลยฮะ เอาดิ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  แจ๊ะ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 เอาเฮ้ยแจ๊ะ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 โอ้ย เหนื่อยวะเฮ้ยเฮ้ย แจ๊ะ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 มึงทำอะไรมันเนี่ยแจ๊ะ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 โอ้ยมันอะไรจะเสร็จเนี่ยโอ้ย ผมรู้มันต้องแย่งผมเก็บคอยดูดิ เอาไปเถอะกูไม่กูให้อ่ะอ่ะนั่นไง
After him.
Roshan has fallen to the Radiant.
Immortality ไม่ไหวแล้วรู้สึกมีอารมณ์เอ้ย รู้สึกว่าอยากออก
Right.
อยากออกไอ้นั่นมากเลย ฮาร์ด
Right.
ตั้งแต่กูเจอไอ้ทิชชี่แล้วนะ
Fingers.
โมชิมูฟ
Psst. This way.
อ่าอ่าฮ่าฮ่า ต้องการอะไรจากสังคมอ่ะ เราช่วยนายได้บ้าง ช่วยอะไรนายได้บ้างอ่ะ มาส่งของให้เรา
Right.
สวัสดีนะเราเอง ตี ทิ้ง
Wiggle, wiggle, little fish.
เอา ตีทิ้งเออเอาเก็บทำไมเรา มาเก็บก่อน
Yeah.
เก็บด้วย ไม่ให้ใครทั้งนั้นแหละ
<laughs> Okay.
ใครบอกกูไม่บวก จะขายของ นั่นแหละครับ
That's right.
หืม what the fuck เอ้าไปทำอะไรตรงนั้นล่ะพี่
Right.
นี่ผมก็ให้ได้ ฮาร์ดไปเรียบร้อยฮะ
Go on.
แน่นอนนะว่าเราจะต้องไปบวกกับมันอย่างแน่นอนนะเลือดไปสามพันอย่างนี้ฮะ รีเลือดไปยังกับผีเลยฮะ เฮ้ยไปไหนวะอ๋อ เดี๋ยว
All part of the plan.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบนบนบน นั่น นั่นนั่นนั่น
Careful.
โอ้ยฟางนูบบ้างฮะ ไอ้นิชชี่ตัวเดียวนะที่มันไม่ค่อยนูบฮะ
Here, fishy, fishy.
ผมผมนี่โคตรยอมรับมันเลย
Yeah.
โอ้ย จะเอาเลือดแล้ว
Nice one.
โอ้ What the fuck โอ้โห โอ้ยพ่อไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ยังจะวางอีกเหรอ เอ้าแล้วใครเอาเคอรี่มา โอ้ย what
Slain.
วินาศสันตโลจริงๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูเริ่มมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรกูแล้วนะฮาร์ดเนี่ย ฮะ
Your middle barracks have fallen.
Gotcha!
กูสู้ได้หมดแหละยกเว้นในพวกนั้นอ่ะอ่ะอ่ะ
Right.
สู้ได้หมดแหละ
Slark had his way with you.
ขอแค่ตัวเดียวแหละลิชี่อ่ะกันบ้านเข้าไปเถอะ เหนียวไก่
I see it.
มึงจะไปไหน กูเห็นมึงแหละมึงจะไปไหนโอ้ย
There's no escape. You sure?
ตกไปสิ นั่นแหละ
Don't get caught.
โอ้ยพี่ดีๆนะน้องพี่พี่จะเดินแล้วนะน้อง จะวิ่งแล้วนะน้องโอ้โหพี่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 ลงทุนซื้อมาขนาดนี้เลยพี่
It's a beatdown.
สามสองหนึ่ง
It's not time yet.
กูไม่ตามแล้วกูไม่ตามแล้วใครจะตามมึง เล่า
All right.
ไม่รอช้า <laughs> ไม่ รอช้า
This way.
ขายก่อน แล้วนี่เคอเรียไม่มีเนี่ย ต้องวิ่งกลับบ้านเนี่ยไม่เป็นไรวิ่งเร็ว
Yeah.
เนี่ย illusion อยู่ตรงเนี้ยเก็บไปเด้ หาเนี่ย บ้านแรกเราแตกหมดแล้วนะฮะ รู้สึกว่าเราต้องเอาจริงกันสักหน่อยแล้วนะครับ
That's right.
โดยเปิด Black King Bar แล้วเดินเข้าฐานมันนะฮะ
Black King Bar.
เพื่อความนั้นเลยนะฮะ ผมจึงออก Black King Bar มานะฮะ เพราะเลือดที่เพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน เอ้ยได้ไงวะ ช่างมันเถอะ อืมก็ไปกันเลยนะฮะ
All part of the plan.
ผมได้เปิด Shadow Blade เข้าไปก่อนเลยฮะ นี่ฮะ stealth ฮะ
Go on.
stealth ฮะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเอ็นไม่ได้นี่หว่าลืม เดี๋ยว
Lend me a fin.
stealth เลยเนี่ยกูเนี่ยเอาดิ
You're mine now.
ดูซิแล้วกูเปิด Black King Bar มันจะระเบิดใส่อัดกูไหมเนี่ย กูก็ไม่รู้เลยว่ามันเป็นเวทหรือเปล่า
Right.
ระเบิดนี่เป็นเวทหรอวะ เดี๋ยวดิ
Come on.
สามสองหนึ่ง เฮ้ยยังไม่ต้อง อืมมีวิธีการระเบิดไหม ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย
Right.
ก็ดับอนาถขาบ้านหรอก มาแล้วกูมาแล้วเปิดเลยเปิดเลยอืม เฮ้ยแล้วกินบาหมดยังยังเว้ย ยอดครับ กลัวที่ไหนกลัวที่ไหนโอ้ยกลัวแล้วครับกลัวแล้วครับ
Oh, that hurt. Yep.
เพื่อนเพื่อนมาเอ้าโดนไม่โดน กลัวอะไรเพื่อนมาเนี่ยเอ้ยยังยังยังไม่ยังไม่ต้องเข้าไป จะเข้าไปทำไมเล่า <laughs> จะเข้าไปทำไมเล่านั่นไงเล่าเป็นเป็นที่รอระเบิดให้กูซะพวกมึงอ่ะ
Now you're
โอ้
right.
กูจะไม่ตายเพราะระเบิดแล้วแหละเนี่ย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  โอ้ตายไหมฮะ กันให้กูสิวาย นั่นไงล่ะ
It's not
โอ้โห
Where'd you
เอื้อเอา เฮ้ยไม่ตายเพราะระเบิดก็ตายเพราะไอ้พวกนี้ มึงเอ็นกันเถอะ กูขอร้อง
Your top tower is under attack.
มึงเอ็นกันเถอะ เอื้อ ใครโดนอะเจ็ดกิโลอะบัสซิกหรือคนเดียวเราหลุดไปคนนึงโอ้โหขายของมาทิ้งเลยเหรอวะ ใจร้ายเกินไปแล้วแล้วนี่อะไรเนี่ยออกมาแล้ว ออกมาแล้วนะฮะไม่ช่วยเพื่อนด้วยกลับบ้านไปเอาเลือดไปช่วยเพื่อนไปเอ้ยเพื่อนตายหมดละ คงไม่ได้ แล้วครับ
Fishing is still better than the
Your middle
ว่าจะไม่ซื้อแล้วนะต้อง
best.
fallen.
ซื้อแล้วแหละ โอ้ย
Careful.
เอาสิเอาสิจะลุมกูใช่ไหมได้
I got this one.
ได้ก็ได้อยู่นะ เป็นไงหันมาดึงใช่ไหมล่ะเมื่อกี้ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะโอ้โห ช่วยสิคะ ช่วยกูสิคะเออโอ้โห โอ้โห โอ้โห อ้าวขำกูอีกโอ้ย ก็จะจบเกมกูไม่เลิกอ่ะ <laughs> มาซิฆ่ามันมาซิฆ่ามันเบย ฆ่ามันใส่ skill มันใส่ดิเฮ้ย ฆ่ามันดิเฮ้ย นั่นแหละฆ่ามันนั่นแหละเอาอันนี้ต่อไหม หนีเหอะ นั่นแหละเพื่อน นายนี่โดน skill ของนายฆ่าตัวเองแล้วเนี่ยแล้วนี่อะไรบ้างเนี่ยสเปียร์เฮ้ยหนีดิ โดนตันหรอก นานนะฮะ ไอ้เฮียนี่ก็เดินเนี่ยโอ้โหเด็กก๊อต ไอ้นี่ไม่เกิดอยู่ตัวเดียวบ่ นี่เราจะโชว์ตัวนี้ เอามากันบ้าน นี่คือพลังมังกร มัดมังกรธนาโลซัน
I am there.
เล่นโชว์เลย มา มัดมังกรธนาโลเอาไปไหนวะ
Vengeance flies beside me.
โอ้กลับเถอะกลับเถอะ Destroyer เนี่ยเมื่อไรกูจะเกิดเนี่ย เฮ้ย พี่จะขอหนักของหนักหนานะผมเนี่ย มีทั้งอายแล้วอาร์ตแล้วก็แอคคิมบาร์ นี่ของเสริม รู้สึกว่าสแต็งมันจะเยอะกว่าอีกนะเนี่ย เพราะอะไร สแต็งมันเยอะจังเลย ไม่เป็นไรฮะ สแต็งเยอะไว้ก่อน จริงต้องเอา ซี เอ จี นะเนี่ย เพื่อความ damage ที่แรง
The light has my eyes.
damage ที่แรงแล้วก็ นั่นแหละฮะ
All right. Anywhere but here.
เน้นสแต็งก็ไม่เร็วนะ
Yeah.
ตัวตนสุดแข็งแกร่งมาแล้ว
Good.
เอ้า ฮะ ฮะ เอ้าหนีไปไหนอะ
You're mine now. Look out! Not yet. Yeah. Nice one. Right through here.
ไม่แจ็คกิโล เออ
Right.
ไม่เป็นไร เก็บสไนปูไว้หัวเคอร์ก่อน
Oh, hello. It's your
โอ้ย ไม่ได้ด้วย
Good.
มันเล็งกูแน่ๆฮะ จุดนี้นะ นั่นนี่ฮะ ไม่ตายครับผม
Right.
โอ้โห สุดยอดครับ แต่มันตามว่ะเฮ้ย
Not yet.
เฮ้ย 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 ใจเย็นพี่
Nice one.
บ้านเรายังมีข้าวกิน ซิกแซกก่อน อู้หู
I'm not ready.
อู้ อู้
Yeah.
ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก
More like it.
เอางงดิ ทำไมเลือดเต็ม
Not yet. Wiggle, wiggle, little fish.
ดูออกของซะ กูไม่ตามก็ได้ กูไม่ตามก็ได้
Fish out of water. <laughs>
จีจีแล้วกู โอ้ย เอาท่านผู้ชมครับก็จบไปแค่นี้แล้วกันผมจะเล่น
Your bottom tower is under attack.
จนจบแล้วกันนะ เออ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ชนะเว้ยเฮ้ย โอ้ยหนึ่งร้อยนาที หนึ่งชั่วโมงสี่สิบสอง โอ้ย ไว้เจอคลิปหน้าจริงๆแล้วนะฮะ โอ้ สวัสดีครับ